ไอเราก็ลืม อ่าใคร
<laughs>
เฮ้ยด่านนี้เราไม่เคยเล่นเลย
ใครเปิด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 
สวัสดีครับผมเป็นตะกอนชนะนะผม
กราบ กราบ
อ่า
กราบ
กาแบบเบญจังคประดิษฐ์กรรมไม่ใช่
โอ้โหไปไปไปหาไป
ครับสวัสดี
ราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับไปจะน้ำพี่บูม โอ้
What the fuck
กราบแบบ original
เดี๋ยวข้างบนมีอะไรวะ
ทองเปล่าฮะข้างบนมี
ด้าน
อะไรไง
ทองเปล่า
แมนทอง
มีไข่
ฮึบ
เดี๋ยวนะรู้สึก
ฮึบ
อ๋อเฮ้ย
อ้าว
launcher
โอ้
ฮะเราอยู่
ทำไม
ยบักบัก
สีแดงเหรอ อ๋อไม่ใช่
launcher ทำไม video setting จีเออ
โอ้โห นะ แค่นี้รีบไปกลางอย่างไว
เออเนาะ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
อย่าเด
เอา
ไปกลางดิกันไข่ก่อนดิ
ใจเย็นใจเย็นเราต้องเราต้องกัน
กันก่อนเลย
เอ้ยขึ้นไปกันไข่ใครไปกันไข่
มาถึงกลางแล้วอ่ะ
นาย อ้าวชิป
รู้สึกอยู่ข้างบน
ใครก็ได้ไปกันไข่ก่อนเลยดิ
นายนาย
นายแน่นอนฮะตอนนี้จังหวะนี้
เออไม่มีเหล็กไงคือไม่มีเหล็กแล้วเราไม่ได้แลกอะไรเลย
ลงมาเอาลงมาเอา
งั้นลงรีบลงมาเอาก่อนสิฮะ
ปิ้ว
โอ้โห แบบให้ตายเลยนะ
hardcore มาก
โคตร hardcore
โดดลงมาอย่างนั้นเลยนะ
เฮ้ย
จะเถื่อนดิบเกินไปเลย
เดี๋ยวแล้วของมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่บนต้นไม้นู่น
ข้างบนหรือเปล่านะ บนต้นไม้หรือเปล่านะ
อ้าว แต่ก็ไม่บอกผมก็ต้องมานั่งวนเนี่ย
ไม่รู้หรอกเดาเอาไม่เคยเล่นเหมือนกันด่านนี้
อ๋ออะไรนะ
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นอันนี้มาสดๆเลย
อืม
เฮ้ยบอกแม่งเนี่ย รู้สึกว่าถ้าตัวเอง แค่โดยแค่คนเดียว dead air โคตรเยอะแน่
แล้ว ระวังสีข้างนะมันมันบุกกันมันไอสีบางสีมันบุกกันละสีเหลืองบุกสีนี่ละสีม่วง
แม่ง เออมันมันจะบุกกันข้าง
ก่อนใช่ป่ะ
เอ้ย ลืมแลกบล็อกมาว่ะ
ๆน่าเนี่ยเว้ยเว้ย
เออ shit man
รีบรีบรีบกันเถอะรีบกันเลย
กันอยู่กันอยู่
ใช้ขวานหรือใช้ดาบดีเนี่ย
เวฟขวาแน่นอนเริ่มเริ่มชิงกับขวาละ
ขวานดีกว่า
ชาตินิ้วขวายังไม่ชินเลย
ชาตินี้ขวาไม่ชินด้วยเลย
แล้วก็ปิกอัน
เดี๋ยวนะ
เรากลัวตายว่ะ
มาฮะมาแคนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยล่วงอืมเกือบเกือบ
นั่นไงเอ้ยระวังคน
อุ้ยจุ๊บ
เกือบสีเหลืองเพิ่งบุก
รัวว่ะ
โว้
มีอาหารมามีอาหารมามีอาหารนะขอนะขอนะเร็ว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 
วเกือบตาย
จะตายเอา
ไม่มีเลยจ้านายจ้า
โอ้โหถ้าไม่มีแอปเปิลอีกกูตายจริงๆ
เฮ้ยจีจี
นี่มันเล่นเป็นใช่ไหมน่ะ
เมื่อกี้ไม่เป็นสตีโรชีพหาย
มาโคนะ
เฮ้ยแลก
โอ้โหอย่าบอกเลยว่าหลายชั้นจุงเบย
ใช่ป่ะใช่ป่ะเราเราเราก็มาแล้วรอบนึงเรามึนหัวมากเลยอะ
อะไรหรอ
เฮ้ยหลายชั้นมากเลยจริงๆแค่
อะไรหรอ
เขาที่เนี้ยตรงกลางเนี่ยหลายชั้นแล้วก็ทางทาง
แล้วก็มึนๆเนี่ย
มี มีทางงงๆเหรอ
มีแอปเปิลทองอีกว่ะ
มีอันเดียวฮะอุ้ยเจ็บ
โอเคงั้นกลับกันกลับกันเลยไหม
เยี่ยม
ป้องกันเราสักนิดนึงระหว่างลงได้ไหม เฮ้ยคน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 
ไปตีไหนก่อนดี
ไป ไปทางไหนดิ
คนไหนคนคนอ้อนี่ข้างล่าง
ตีส้มดีกว่า
นี่เริ่มเริ่มบุกกันเลยเลย
ใช่
โอ้แดงก็ได้วะ
ก็แบ่งหน้าที่อ่ะหาเพชรกับ
แดงแดงก็ได้วะ บ้าไม่เอาบล็อก
แค่ระวังข้างบนหน้าแคน
เออฝากเอ้ยผมไม่มีของอะไรเลยช่วยด้วย
โอ้ย
แล้วมีบล็อกไหม
ส้มแตกแล้วเหรอ
ไม่มีมีบล็อกอยู่ห้าอันเอง
เอางั้นรีบกลับเอางั้นรีบกลับทางก่อนดีกว่าโอ้โห
เออส้มไม่มีคน
ไปไปกันเลยไหมหรือว่าอะไรไปกลับฐาน
ไม่ตี
จีจี
ครับไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า
เข้าฐานเนี่ยคนหนึ่ง
อ่ะกำลังจะไปฐานแดงเลย
นายนายนายต่อนายต่อบล็อกมาตรงกลางให้หน่อยได้ไหมฮะ
เออต่อต่อบล็อกมาหน่อย
อืมได้
เซิร์ฟ CubeCraft เซิร์ฟ
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาฆ่าฆ่ามันก่อนไหม
CubeCraft ไหน ไหน
สีแดงสีแดงสีแดง
ไม่มีของอะไรละ
เฮ้ยรอรอสีแดงสีแดง
ลอดข้ามหัวไปน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของล็อตสุดท้ายแล้ว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นพี่นนท์ใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่
แล้วทำแล้วไปแล้วไปตอนไหนวะนั่นนะ
มันมัน
ก็ไปเมื่อกี้
พี่อยู่สีส้มไง
เขาเรียกว่าเนียน
คือคือเดินเนียนๆตลอดอะ ฝั่งทางนั้นอะ
พี่นนท์ไม่เนียนชิบหายอ่ะจริง
ฮะ
ไปดูอุ้ยนั่น
ๆเนียนนะ
เออจำเลยนะ
ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เล่นไม่เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นตีรัว
มาแล้วเหรอ
ใช่เล่นไม่เป็นแต่เสือกใช้ขวานกัน กูก็งง
เห็นขวานมันดีกว่า เอ้ยไม่ไหวแล้วต้องรีบกลับแล้วไม่
ไม่อะมัน คือมาดูแค่ damage
เดี๋ยวตาย นายไงดาวว่าแฮกเลย
ใช่
อย่านะอย่าให้เอาจริงนะ
นี่นะฮะดูสันดานของของฝรั่งนะฮะที่เล่นไม่เป็นนะฮะท่านผู้ชม
อืม
สันดานนะสันดานอย่าไปใส่ใจนะฮะ
เออ
อย่าอย่าไปใส่ใจ พูดได้คนเดียวอย่าใส่ใจ
แล้วกูอัดคลิปไว้กูเอาลงได้ไม่ต้องห่วง
อย่าใส่ใจเพราะ no pro
เฮ้ยตกใจอ้าว
เฮ้ยระวังสีน้ำเงิน
no mod
ดาดา
โอ้โห
<laughs>
นายนายนายโยนบล็อกมาให้หน่อยฮะ
อืมเดี๋ยวดับบล็อกฮะ
สี เขียวใช่ป่ะ
เฮ้ยไอ้บ้า
not hack not hack
I'm not hack
เดี๋ยวเดี๋ยวนายฮะ ไอ้แคนฮะนั่นมันสีแดงไม่ใช่เหรอ
not hack
สีแดง
เอาเหรอ
สีแดงเก็บแล้ว
เออ
เออนั่นสีแดง
<laughs> ทำไมเห็นเป็นสีเขียวเอ้ยเมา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 
<laughs> ไปทำไมสีแดง
เมาแล้วแล้ว อ่ะ drop airdrop ไปแล้ว
เอ้ยหลังหลังหลังระวังนะ
หลังนะ
รักไหนเอา
หลังหลังไหน
มันเดินไปมันเดิน
ใครสนใจเป็นน้ำเงิน
เมื่อกี้เห็น
ไปด้านหลัง
มั่ง
เมื่อกี้เห็นแต่นนท์วิ่ง
ขอบล็อกก่อนสิจะไป
ก็บล็อกก็ต่อสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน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 
อ๋ออ๋ออยู่ที่เวฟ
บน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 
ท็อป ท็อป ท็อป
บนบน
อันนี้เราก็เล่นสบายสบาย
ท็อป
สบายสบาย
บายมาถ้าเก่ากึกเลย
อย่าพูดความจริงสิ
เราไม่ได้ดักแก่ใครนะครับแต่เราแค่บอกว่าสบายสบาย
แต่แกฉันนี่แหละคนหนึ่ง
เราไม่ได้ดักเกม
ผมแค่สิบหกเองนะ
แม่งไม่ได้ดักเลย
แค่สิบหกเองนะ ไม่ดักเลย
เออใครก็ได้เอา
มันด่าเราว่ามันด่าเราว่าแฮกฮะเราเราไม่ได้แฮกมันด่าเราครับไปมันด่าเราว่าแฮกเฉย เดี๋ยวแล้วไอ้เฮียนี่มาไงเนี่ย
มัน มันแค่พูดไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเนียนมันเนียนมันเนียน
ใช
เนีย่นเป๊
เห็นบอกแล้วก็บอกด้านบนไง
ก็ถึงบอกไงขอ
แฮกตัสเลียว
เอ้ยใส่เครื่องหมายตกใจไว้ด้านหน้าด้วย
เออลืม
เอาเอาแขนเอ้ยแขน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 
อ่ะ แคน ลงไปบุก
อ๋อประจุบไม่มีของแป๊บหนึ่งแรกอยู่
จุบปะจุบ
Come on เข้ามาเหีย Come on
จุบปะจุบเอาเหลืองเหรอเหลืองเหรอเหลืองเหรอ
เฮ้ยเขียวเฮ้ยเหลืองเฮ้ยเขียวมันสีเรา
เหลืองเหรอกาบุกฐานเราเหรอ
โอ้ย
อ้าวเยี่ยม
เฮ้ย
อ้าว
ไม่เป็นไร
อ้าววอนซะแล้ว
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยสบายแล้ว
สบายสบาย
เวฟเวฟขออาหารนะ
สบายสบาย
ขออาหารนะ
อ่าฮะนะเดี๋ยวนะนายอยู่ไหนเนี่ย
วอนซะแล้ว
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเหลือสีน้ำเงิน
บอลโดนถีบซะแล้ว
อยากรู้อย่างเดียวคือเพชรมันอยู่มันอยู่ตรงไหนฮะ
อะอยู่บนนู่นเลย
จะอยู่บนสุด บนสุดมีสองอัน
ไม่ไม่ไอไอฐานเราที่ฐานเราที่ฐานเรา
มี เออนั่นสิก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะ ที่ฐานเหรอ
หายังหาไม่เจอเนี่ยที่ฐานอยู่ไหน
ก็ไม่รู้สินะ
ตอนนี้อยากได้โลมาก โลเท่าไหร่วะ
แค่นายแค่เอ้ยนายนายนายรอนายรอตรงนู้นนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้โห
ไอ้เหลืองเหรอไอ้เหลืองเหรอไอ้หมาไอ้ตัวไหนมันทุบฐานเรา
ไม่รู้แต่สี
เอ้ยรีบไปตีเหลืองก่อนรีบไปตีเหลืองก่อน
สีเหลืองดับแล้ว
ไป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 
เหลืองดับแล้ว
เอ้ยสีไอ้สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เดี๋ยวจะมาสิครับ
เออจะบังกันทำไมครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง It's the diamond in the morning
ได้มอ
มันโง่หรือมันโง่อะ
เดี๋ยวขอไปตรงกลางก่อน
ทำไมอ่ะ
โง่หรือมันโง่อะ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยจริงจริง
หมายความว่าไงมันโง่หรือมันโง่
ไอ้ ไอ้
In the
แก
สีเหลืองอะ
กี้การจับพิมพ์ก็ลืมเลย
morning เฮ้ยเกือบ
อ๋อ no hack just real
ไม่ให้จะเหลือ ไม่แฮกเลยแต่ของจริง
พอดีพอดีพวกกรุงเทพนะ ไปกลางแป๊บนึง
เผอิญว่าของเผอิญว่าของจริง
ต้องเทภาษาใหม่อะ
ไม่เชฟ
วีเทพ
วีวีวิว
ถ้าอ่านภาษาอังกฤษมันอ่านว่าไงวะคำนี้
ไม่รู้ if
ไม่
if if we if
บีริวอะไรสักอย่าง
ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยขออยากได้ธนูโคตร
โอเค
อยาก
ไปกลาง
โอ
ได้ธนู
แล้วสีน้ำเหลือง
เค
ไม่ไม่ใช่นะคือแมปเนี้ยหลอยคนง่ายด้วย
น้ำเงิน
โอ้ยโอ้ยแหลก
เฮ้ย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 เกือบ อือหือ
จะมา มาซ้อนกันทำไมเนี่ย
อืมว่าเตอร์ซ้อน
What the fuck is น้ำเงิน
ไอ้เหลืองนี่มันโง่หรือมันโง่วะ
ทำไมอ่ะ
ไม่โง่หรือไม่โง่มันอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้สินะ
ทำไมอ่ะ
คือแม่งมันต่อคือด้านบนเว้ยแล้วเราแม่งก็มาหน้ามันเว้ย
เอาง่ายเราไปถามมันได้อะแต่มันไม่ยอม
อืม
ตอนนี้พี่เฝ้าถามมา
อ้าว
รู้สึก
จัดการ
แกล้งถามมานะ
ว่าแก
เลยสิฮะ
แล้วแล้วเดี๋ยวนะ เอ่อไอ้ตรงกลางน่ะขึ้นไงวะเนี่ย
ไปอย่างเงี้ยก็
มันจะมีทางเข้าอะนะจะมีทางให้ให้ขึ้น หาทางเข้าเข้าไปข้างในก่อน
อ๋อว่าแล้ว อืม
เป็นอะไรที่สับสนวนงงงมงาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหาเธอไม่เจอ
สีเหลืองจะไปไหน
เจอผู
ผู้ใด
้ใดนั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสีเหลืองสีเหลืองไปทานเราเหรอ
เออปล่อยมันไป
เออปล่อยปล่อยให้มันไปสิอยากไปก็ไปกูไม่ว่า
เฮ้ยไปเถอะปล่อยไปเถอะ
ไปสิกูไม่ได้ว่าอะไร
ปล่อย ปล่อย ปล่อยไว้
ไปเลยกูไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย
ปล่อยมันไป
ยังไงเราก็ไม่สนฐานของตัวเองตอนเนี้ย
มึงอย่าเป็นควายมึงก็เป็นต่อไป
<laughs> ไปไปฆ่าเหลืองเลย
เชิญความเป็นคนคุณหาย
ไหม
ความเป็นคนคุณหายไป
มึงไม่ได้ดูแถบแถบขวาใช่ไหมครับว่าใครถูกทำลายแล้ว
ไม่มันคงมันคงจะแบบเออไป ไม่เห็นคนอยู่
ซ่อน
ไปฟาร์มของ
ไปยึดของก็ได้ไปฟาร์ม
เหมือนเรานี่แหละไปนั่งฟาร์มของฐานเขา
ฟาร์มเพื่อ
เหมือนเราได้อะไร
ใช่ใช่ใช่เราก็นั่งฟาร์มของอยู่ฐานเขา
อยากฆ่า อยากได้คือคือมันจะจบเร็วมากจังหวะนี้โอ้ยกระตุกบ้าง
อืม
ในช่วงช่วงไอหลิงหุยเลย
อืม
เออโอเค
ไปเดี๋ยวบุกนี่กัน
มันเป็นไปได้อะ
บุกน้ำเงินกัน
เดี๋ยวหายสีเหลืองนี่เมื่อกี้มาทางเรามันอยู่ไหนแล้ววะ
อยากได้โล่ก่อน
จะไม่ตายแบบงง
เออ
สามสิบเนี่ย
ๆอืมกระโดดลงไปตายเองอะไรไม่ตายอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
เราเราจะไม่ทำอย่างนั้น
อย่านะ
ป่ะเดี๋ยวสีอะไรอ่ะ
ฮะเดี๋ยวสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
งั้นเราทำที่ขุดก่อน
อืม
ว่าแต่มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่แว่วๆอยู่
อ่า
นายเปิดหน่อยดิเปิดสีน้ำเงินหน่อยดิ
โอ้ยตกใจ
ให้เปิดเหรอ ให้เปิดเหรอเพชรอยู่สิบเก้าเม็ดเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เออมาแลกของก่อนนะ <laughs> จบเรื่อง
มันแลกของเถอะมันแลกของก่อนเถอะครับ
ให้แลกของก่อนไม่ได้เหรอ ใครก็ได้เปิดดูแชทให้หน่อย
อะไรหรอ
เห็นมันเห็นขึ้นค้างอยู่
ไม่มีอะไรนะ
สีน้ำเงินถ้าจะฟูกันแล้วแหละเออ
เออน่าจะฟูกันละ
ฟูฟูหนังฟูหนัง
เอา
โอ้ยหนังเหรอ
ฟูฟูหนัง
ฟูหนัง
หนัง
หนังเรื่องอะไรฮะ
ไอเรานึกว่าฟูยักษ์
นั่นไงผมว่าแหละ
ฟูยักษ์
ฟูยักษ์
ปูยักษ์ no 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 ผวน
โนโนโนผวน
เราเรายังไม่จบกับฟูฟูยักษ์ใช่ไหม
โนผวน
โนหวน
เราต้องโนผวน
ปูยักษ์ ปูยักษ์ เป็นที่มันเป็นไอติมสมัยก่อนใช่ปะ
อืมฮึ
นั่นยักษ์คู่เปล่าวะ
เฮ้ยมีคนรู้ด้วย
อ่ะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้
ไม่ใช่เปล่าวะ
อันอันนี้ไม่รู้อันนี้เรื่องจริงไม่รู้จริง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
มันมันคืออะไรวะ
<laughs> ไม่รู้เหรอไอติมที่มันต้องหักสองอันเพื่อทำการกินเนี่ย
เออสองอันอะทำการกินอะ
อ๋อ ไอเราไม่รู้ชื่อไง
ที่มันกินอันหนึ่งแล้วได้สองอ่ะนั่นแหละ
เขาเรียกว่ายุคบุกเบิก
โอ้โห
เออ
แม่งโคตร
เฮ้ยนายนายไปไปไป
โอ้ยตก
บุกฐานเขาเลยดีกว่า
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันตัวเดียวแล้วเห็นสีเหลืองแล้วเห็นสีเหลืองแล้ว
<laughs> ไปยัง
เดี๋ยวนะขอไปขอไปคิวสีเหลืองก่อนอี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 
เอออย่าเนาะ
อ้าวควาย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเอาควาย
เอา
ควายเอง
ควายเองอีก
ควายเขาเรียกว่าควายได้ควายอีก
ควายได้ควายดีควายแบบมีสไตล์
ควายมีสไตล์
ไม่มีบล็อกเหลือไหมขอบล็อกหน่อยดิ
ควายมีอะไร
เว็บขอบล็อกหน่อยดิ
ก่อนเขาบอกขอคิวนี้ก่อนนะ
ขอคิวไหนอ่ะ
เอาอะไรอะแคน
ว้า
เฮ้ยกูขอมาจะไม่ได้สักคิว
อ่ะอันนี้บอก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 
ทำไมใจร้ายอย่างนั้น
เขาไปเปิดปะเขาไปเปิด
บุกเลย
เอ้ย
แล้ว
ไปเปิดเว็บเลย
เว็บเปิดเว็บเปิดเว็บเปิด
ปั๊มก่อนเลยปั๊มก่อนเลย รออะไรล่ะ
อู้จุ๊ยจุ๊ย อ้าว
อัดแก๊ปเม็ด
อู้เล่นเป็นอู้เล่นเป็น
ปั๊มก่อน
หนึ่ง
อู้ฟักยูแมนตายเกือบตายกูเกือบตาย
อัดแก๊ปโอ้โห
Fuck you
เดี๋ยวทำไมนนทำไมนนวิ่งไปกินไปวะเนี่ย
อืมเฮ้ยทำไมไม่ตายวะไม่โดนวะ
เออมันทำไมมันตีไม่โดนวะอ๋ออ๋อ delay สิบวิ
ไม่มันนี่ไง
delay สิบวิ
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่า
delay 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 มันต้อง delay
เฮ้ยขอปั๊มขอปั๊มคิวปั๊มคิว
มันต้องรอสิบวิ
ก็อยากได้มั่งเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไม่มีใครตีข้างหลังเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ฟูยักษ์กับฟูยักษ์
นั่นไง
เอาละ
โอเคดับโอ
อ่า
ดาดิดาดิดาเป
เคโอเดินเนมได้
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
ิด ประตูสู่อาเซียน
อาเซียเจ
โอ้ยจบเกมแบบ
เปิดประตูสู่อาเซียน
เออฟูยักษ์
ขอตัวนี้มั่ง
โอ้โถขอเวฟขอ เวฟขอ
อ้าว
อ่า
หายไปเลย กูไม่ให้ใครทั้งนั้นกูไม่ให้
เอ้ยโอ้โห
กูไม่ให้
เฮ้ย ใครได้ไม่ได้
โอ้
ใครได้วะใครได้วะแคนได้
โอ
โอ้
โอ
โอ้
้โอ้
โอ้โห
อีกตัวไปไหนวะเนี่ย
อีกตัว
อีกตัวเอออีกตัวอ่ะ
อีกตัวได้อยู่กลาง
เหรอ
โอ้แฟนอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันลองไปดูก่อน
เออ
ทำไมทุกคนเป็นคนอย่างนี้
แคนพูโดคิว
<laughs>
อะไรวะ
เคนพุโดคิว
เออ
ตัวมันอยู่ไหนวะ
ตัวหนึ่งมันอยู่ไหน
เดี๋ยวไอ้ตัวที่มันตกไปมัน
ผลักตกแม่งเลยดีไหม
อันนั้นแคนค่ะ
<laughs> ลง
เออมัน
อีกตัวหนึ่งแม่งออกกลางคันใช่ไหม
ดูดูตรงแถวใบไม้ด้วยนะฮะมันก็ซ่อนตรงใบไม้ได้เหมือนกัน
ขึ้นมาสุดแล้ว เอเอเอ๊ะเจ๊อ่ะอ๋อนั่นมันสีเรา
เอ๊ะโลกมันจะฟาร์มน็อตแอปเปิลวะเออ
เอ้ยมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
เฮ้ย อย่ายื้อเกมอย่ายื้อเกม
แต่ถ้าน็อตแต่ถ้าน็อตแอปเปิลเจอสี่ตีนเข้าไปมันก็ไม่รอด
ตี
ก็
เหมือนกัน
ตีนก็
ไม่รอดเหมือนเดิมอ่ะ
ก็ก็ไม่รอด
สี่ลุมหนึ่งบวกแอป บวกแอปทองธรรมดา
ทุกคนมีแอปเปิลทองธรรมดาเออก็ชนะได้เหมือนกันนะ
อาจจะอะสะดุ้งเลย
เอ๊หรือ มันอยู่ฐานสีม่วง
Where are you
Where are you?
<laughs> Where you
<laughs>
เอ๊ฐานสีส้มไม่น่ามีมั้ง
Come on ไอ้ come on เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแจมแจมแจมมันเป็นมัน
เดี๋ยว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 
เขียนผิดเขียนผิด
เป็นทีมมันเป็นทีม Come on
ครับ อ่า
Come on.
อย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อไอ้สอง
ไอ้สอง
อ๋อ
เด็กน้อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อขอคิวขอคิวอันนี้ขอคิว
หนู
เดี๋ยวสิโอ้ยขอไปดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อนก่อนคิวขอดูก่อนขอดูก่อนให้คิวให้คิว
อยู่ไหนเหรอ
สีสีสีไหนวะสีแดง
โอ้โหอยู่แดง What the fuck อีแดงโอ้
ไปแล้วคิวแล้ว
แดงอีสเดียว
เห็นแล้ว
bye bye say goodbye
เซ
บาย
ไอ
I say
บาย
กูดบาย
goodbye
โอเคสำหรับคลิป
จีจี
นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
นี่เอฟเฟกต์ไม่เหมือนใคร
ชอบกดไลค์
ครับผม
เออ
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด
สองคิว
subscribe กันด้วยนะครับผม
ใช่อ่าอย่าลืมไปกดเอ่อ sub แต่ละช่องด้วยครับผม
อย่าลืมไปกด ไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe อีกช่องหนึ่งด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แล้วก็ฝากแฟนเพจคีปเปอร์กันด้วย
สวัสดีครับ บ
เย้
ขายของโว้ย
าย <laughs> โอเคบายครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Hands in the air. Come on.